พี่มีเพิ่งได้ไลฟ์กับทาง CSI ในช่วง1 ทุ่มเมื่อไม่นานมานี้เกี่ยวกับจิตวิทยาการลงทุน
ใช่ใช่ครับ
ช่วงนั้นเป็นไงบ้างคะตลาดในแค่สัปดาห์ที่ผ่านมาเอง
ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง ก็จริง
อืม
ๆ มันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายนะครับ ผมก็เดาอยู่แล้วว่าตลาดมันต้องเล่นท่านี้นะครับ ไม่หมายถึงว่าต้องมาประมาณนี้ก็คือ พอใกล้ๆงบ Q2 ออกเนี่ย อะไรที่มันเล่นกันเลยเกินเกินเลยไปเนี่ย มันก็ต้องถอยถอยกันมาสู่ความเป็นจริงบ้างอะไรเงี้ยคือจริง ๆ เตรียมแผนไว้อยู่แล้ว แต่ว่าผมเดาไว้ว่าประมาณกลางเดือน 6
ค่ะ
ทุกคนก็จะเริ่มมีแรงขายออกมาแล้วก็มารอดูงบ อันนี้คือเราคิดวางแผนของเราไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วเดี๋ยวพอต้นเดือน 7 ก็จะเริ่มมีคน preview งบ ตัวนี้ดีตัวนั้นไม่ดีตัวนู้นดีอะไรก็ว่าไป เราก็ถอยออกมาดูสถานการณ์บ้าง ซื้อหุ้นบ้างหรือถือหุ้นตัวที่เรามั่นใจบ้างครับ
จริงๆแบบ วันนี้คือ อยากจะคุยเรื่องของศรีตรังด้วยไหนจะมีลูกของเขาอีก 2 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามีคุยกันแน่นอนค่ะมีคุยกันแน่นอนตอนนี้ก็จริงๆได้เวลาแล้วนะคะยังไงก็ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่สัมมนาใน session สุดท้ายค่ะ session ของเจาะลึกตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นจีนและตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะเอาจริงๆขอภาพใหญ่ของตลาดหุ้นทั่วโลกก่อนค่ะพี่มี่ โอ้โห crash กันมาหนักมากแล้วก็เราแบบอยู่ในสมรภูมิเหมือนอยู่ในสนามรบเลยนะคะแล้วก็โดนคนนู้นยิงบ้างคนนี้ยิงบ้างนะคะแทบจะไม่มีวิญญาณมาอยู่ในหน้าจอคอมหรือว่าใช้แอปพลิเคชันในการที่จะซื้อหุ้นต่อไปได้แล้วนะคะพี่มี่มองยังไงเกี่ยวกับภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกเอาทั้งทั่วโลกก่อนเลยในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาค่ะ
ก็เล่าย้อนกลับไปถึงตลาดหุ้นครึ่งปีแรกก่อนนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมก็ระมัดระวังตลาดหุ้นมาอยู่ระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่ามันเริ่มหาหุ้นไม่ค่อยได้ ผมก็เลยถอยถอยไปสักช่วงปลายปีเนี่ยถือเงินสดอยู่สักประมาณ 30%ไม่ได้ตั้งใจจะถือเงินสดนะครับ ถ้ามีหุ้นที่ให้ซื้อก็ซื้อ แต่มันไม่มี ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไร หุ้นเมืองนอกก็ขึ้นขึ้นกระจุยกระจายเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆ ซึ่งพอร์ตผลตอบแทนไม่รู้ใครลงทุนหุ้นเมืองนอกหรือเปล่านะครับ ผมไปลงมา2ปีนะครับ มันก็ไม่ได้อะไรนะครับ คือมันฟังอะมันดูดีนะครับ โอ้ยเทคโนโลยี new economy อะไรไม่รู้มันฟังอะไรไม่รู้ แต่เวลาเราไปเลือกแล้วเราไปลงจริง ผมอาจจะมันอาจจะเลือกไม่เป็น หรือว่าคนที่เล่นเขาเก่งกว่าเราเยอะ หุ้นบางตัวที่เราบอกดีและถูก มันก็ไม่ขึ้น สมมุตินะฮะ หุ้นบางตัวมันดูแล้วแพงมาก ไม่ว่าจะมองมุมไหน เหมือนอย่างเทสลาอะไรเงี้ย กูจะขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้น คือมันก็จะมีวิธีอธิบายว่า price to sale อนาคตอะไรว่าบอกอะไร มันก็วิ่ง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 แล้วมีคนปรับเป้าไปเรื่อยๆ พอผมจำได้ว่าวันที่เทสลา600นี่มีคนให้เป้า6,000 6,000นะครับ คือเมืองนอกนี่ให้เป้าสนุกมากนะครับ600กูให้6,000เลย คือแบบไม่ต้องไปต่อรองเยอะ จะต่อเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งไหมลด50%อะไรเงี้ย ตอนนั้นก็รู้สึกว่าถือเงินสดสัก30% เสร็จปุ๊บ ผมก็มีโอกาสช่วงปีที่แล้วมั้งครับ ได้คุยกับเสี่ยป๋องวัชระแก้วสว่าง ผมก็ไปนั่งห้องค้าเขาห้องเทรดเขาจอมันจะเยอะมากเลยนะ ผมไม่เคยเห็นใครมีจอเยอะขนาดเนี้ยแกจอเยอะแกดูนู่นทวิตเตอร์อะไรเยอะไปหมด แกก็บอกว่า VI จริงๆอะมันต้องดูกราฟด้วย ถ้าใครที่เป็น VI แล้วดูกราฟได้เนี่ยโหมันสุดยอดมาก ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก ฟังเสร็จผมก็มาลองดูว่า เฮ้ย มันผสมกันได้ไหม หรือมันไม่ควรผสม ผมก็ track ไปดูของนักลงทุนระดับโลกทั้งหมด อย่างเรย์ ดาลิโอก็ชอบเอามหภาคมาจับ เขาเลือกหุ้นเก่งมาก แต่ชอบเอามหภาคมาจับเฮ้ย ตรงนี้กูลดพอร์ต ตรงนี้กูเพิ่มพอร์ต ตรงนี้กูลดพอร์ต แต่เพิ่มตัวเดิมนี่แหละ ผมก็ลอง scenario ดูว่าถ้าเรย์ ดาลิโอมันเลือกหุ้นแบบเนี้ย แล้วมันไม่ timing ตลาดเลยอะผลตอบแทนเขาจะเป็นประมาณ 18-19%จากที่เขาเดาตลาดแล้วเขาเหลือ 10%นี่แต่ผมก็ไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นความสบายใจของเขาหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่เขาบริหารเงินเสร็จอาจจะต้องให้ผลตอบแทนทุกเดือนเป็นบวก ผมก็เริ่มเก็บความคิดนี้ว่า เฮ้ย การใช้เทคนิคหรือสัญญาขายทางเทคนิคเนี่ย มันอาจจะจำเป็นถ้าเราเชื่อว่าหุ้นตรงนั้นมันอยู่ใน sec อยู่ในช่วงของการ over value มันไม่ได้บอกว่าการใช้เทคนิคถูกหรือผิด เช่นสัญญาณซื้อถ้ามันซื้อตรง over value แม่งคือผิด แต่ถ้ามันซื้อตรง under value มันคือถูก นึกออกไหมฮะ คือผมก็ประเมินแล้วว่าข้างบนนั้นอ่ะมัน over value แล้วแหละ GDP ไตรมาส 4 ตอนนั้นฟังแล้วทุกคนก็บอกแล้วว่าออกมาเปอร์เซ็นต์กว่า แต่ผมไปที่ไหนทุกคนก็บอกว่าขึ้น ผมไปขึ้น Money Talk นี่มีผมคนเดียวบอกว่ามันดูจะไม่ดี ผมเปรียบเทียบว่าพอโควิดมามันเหมือนคนแก่ที่แบบป่วยเป็นโรคกระเสาะกระแสะ แล้วเดินลุกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนแล้วหกล้มอะไรเงี้ยนะครับ อาจารย์ <laughs> คือตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันภาพมันไม่ดี แล้วพอพี่ป๋องเขามาโพสต์ ผมก็ดูกราฟไม่เก่งหรอก แต่เขาบอกว่ามันไม่เคยหลุดเส้น 75 week อะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้ เขาบอกว่าหลุด ผมก็เชื่อเขา ผมก็ขายไปประมาณสัก 30-40%แต่ขายหลายวันนะครับ ขายไปอาทิตย์เลย มันก็ไม่ยอมลง แต่ก็รู้สึกแล้วว่ามันแพงเราขอถือเงินน้อยๆหน่อย แต่ว่าเงินก้อนนี้จะไม่เล่นแบบเทคนิคจะไม่เล่นแบบเทคนิคเพราะเทคนิคเขาต้องรอสัญญาณซื้อแล้วเขาค่อยซื้อ ซึ่งผมคิดว่ากูไม่รอ กูต้องดัก แต่เราออกมาถึงเงินสดเพื่อว่าเดี๋ยวถ้ามัน discount ลงมาจากราคาที่เราซื้อ เราจะเอาเงินก้อนนี้ค่อยๆทยอยซื้อไป พอโควิดมาผมก็ประเมินแล้ว ก็ประเมินก็ฟังนักวิเคราะห์ทั่วไปตอนนั้นหุ้นเริ่ม circuit breaker แรกนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อผมก็ฟังเขาบอกว่า เนี่ยรุนแรงแน่การระบาดเนี่ยมันจะพุ่งทะลุเมืองไทยนี่จะติดกันหลายแสนคน ถ้าจำได้ตอนนู้นย้อนกลับไปที่ตอนนู้น ในโลกมันจะติดแบบเราไม่เทียบแล้ว เราไม่เทียบกับ Great Recession เราเทียบกับ Great Depression เลยตอน 1929 เลย ผมรู้สึกโหสถานการณ์มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยวะแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับเฮียเหลียน เฮียเหลียนเขาเป็นคนที่อันนี้วันนี้ไม่ได้ใส่สูทมาเพราะเฮียเหลียนนะครับผมรู้ว่าเฮียเหลียนแกไม่ใส่ผมเลยพยายามจะแต่งตัวให้เหมือนแกนะครับแต่พอดีแกไม่มาแกก็บอกวัคซีนนี่นะอาจารย์มี่ผมบอกอาจารย์เลยนะวัคซีนนี่ไม่นางไม่นางตรงนี้เขาทดสอบกันอยู่ปลายปีนี้ได้แน่นอนผมคิดเฮ้ยทำไมมันมีข้อมูลที่มันไม่ตรงกับชาวบ้านเขาวะ
ค่ะ อืม อืมอืม
ชาวบ้านเขาบอกว่า12เดือนถึง18เดือนเฮียเหลียงแม่งมาจากไหนวะแม่งบอกปลายปีนี้ แต่ผู้ชายคนนี้ผมเชื่อ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเอาละ ไม่ว่ามันจะเป็น ปลายปีนี้หรือ12ถึง18เดือนอ่ะมันแปลว่าเศรษฐกิจอ่ะมันอาจจะไม่เป็น V shape แต่มันไม่เป็น U shape แน่ U shape หมายถึงมันถอยลงมาเสร็จแล้วมันเหมือนต้มยำกุ้งอ่ะยังไม่รู้เหตุของการฟื้นตัวใช้เวลาฟื้นตัว 4-5 ปีแล้วค่อยฟื้นตัว มันต้องเป็นประมาณขอไข่ shape คือมันอยู่ตรงกลางระหว่าง V กับ U นึกออกไหม มันมีตรงมันมีอยู่ตรงข้างล่างอยู่ระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้นานเท่า U เพราะอะไรเพราะวัคซีนท้ายที่สุดคือ2ปี2ปีแปลว่าวิกฤตนี้มันมีทางออกแน่นอน ที่ประมาณแถวๆ2ปีราวๆนั้นนะครับ
2 ปี
ถ้าทุกคนพิมพ์เงินแล้วออกมาฉีดตอนที่ผมเริ่มเก็บหุ้นนี่คือวันที่เขาฉีด unlimit วันที่เก็บหุ้นไม้แรกเนี่ย
ค่ะ QE อะไร
วันที่ห้าม short sell
อ่า
ที่ทางภาครัฐบอกห้าม short sell มันก็พุ่งมาเราก็ซื้อดอยแล้วนะครับซื้อเสร็จมันถอยลงมาใหม่ บอกฉีด unlimited QE เราก็ซื้ออีกคือผมไม่ได้ซื้อตามเทคนิคแต่ผมดูตาม fundamental ที่มันเกิดขึ้นเขาลดดอกเบี้ยผมก็ซื้ออีกถามว่าเพราะอะไรผมถึงซื้อเพราะตอนนั้นเนี่ยผมฟังเสร็จเขาบอกว่า ตอนนี้ earning yield gap มันเยอะมากในภาวะที่กลับมาเป็นปกติเนี่ย earning yield gap มันควรจะอยู่ประมาณ 4% earning yield gap ทุกคนรู้จักใช่ไหมครับก็คือส่วนต่างระหว่างเวลาเอาเงินไปฝากตราสารหนี้กับเวลามาเล่นหุ้นเนี่ยเช่นสมมุติหุ้น PE 10 เท่าเนี่ยก็คือหุ้นให้ผลตอบแทน 10% ถ้าเราฝากแบงค์ได้ 5% เนี่ย earning yield gap มันคือ 5 แต่ถ้าสมมุติว่า เราซื้อหุ้นที่ PE 15 มันให้ผลตอบแทนประมาณ 7-8% 7.5% ถ้าฝากแบงค์ได้ 2.5 earning yield gap มันก็คือ 5 เหมือนกัน ถ้า เล่นหุ้น PE 20 ให้ผลตอบแทน 5% แต่ดอกเบี้ยฝากแบงค์มันคือ 0 earning yield gap มันก็คือ 5 เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าทั้ง 3 กรณีนี้ถ้าอธิบายด้วยนักเศรษฐศาสตร์มันจะเหมือนกัน แต่ถ้าอธิบายด้วยพฤติกรรมของมนุษย์ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะเวลาเราซื้อหุ้นได้ 10 เล่นบอนด์ได้ 5 มันคือได้มากกับได้น้อย บางคนบอกกูไม่เอาหุ้นกูกลัวกูได้ยินคนเจ๊งมาเยอะแล้วกูยอมได้ 5% ดีกว่ามึงอยากได้ 10 มึงไปเสี่ยงของมึงถูกไหมฮะ แต่พอมันเป็น 5มันเป็น 7.5 กับ 2.5 หลายคนบอกโห 2.5 ไม่พอยาไส้ละตอนเกษียณนี่วางแผนไว้อย่างขี้ๆต้องได้ 5% จะได้พอใช้จ่ายหรือจะแบ่งเงินบางส่วน move จากตราสารหนี้มาลงทุนในหุ้นมันคือได้มากกับได้น้อยถูกไหมฮะ พอมันมาถึงจุดที่บอกได้5กับ0มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกนะในเชิงจิตวิทยาคือได้กับอด ถูกไหมถ้าคุณฝากตราสารหนี้มันคืออด แต่ถ้าคุณซื้อหุ้น PE 20 มันคือได้ 5 ผมว่ามัน earning yield gap มันอธิบายด้วยเชิงว่ามันคือ 5 แล้วเท่าเท่ากันทุกครั้งเนี่ย ผมว่าอธิบายไม่ได้ มันอธิบายเชิงเปรียบเทียบว่ามนุษย์มันคิดยังไงกันแน่ แม้แต่รอบเนี้ยที่เมื่อกี้คุณวินบอกว่าเงินมันไหลเข้ามาเยอะแยะนู่นนี่นั่น ผมก็เปิดดูตัวเลขนี้ตลอด ครั้งแรกที่ไลฟ์ผมก็เอาตัวเลข M2 มาดู เพราะผมก็ไปเปิดดูของแบงก์ชาติ แบงก์ชาติบอกว่าตอนนี้เรามีเงินฝากอยู่ในระบบทั้งหมด 14 ล้านกว่าๆเป็นออมทรัพย์อยู่สักประมาณ 3 ล้านกว่าๆ3 3 3 หรือ 4 ล้านล้านประมาณนี้ เป็นเงินฝากประจำเนี่ยประมาณ 10 ล้านล้าน มันเยอะมาก มันใหญ่มาก แล้วกำลังเจอเหตุการณ์ว่าดอกเบี้ยลงมาจนไม่มีละ ตอนนี้มันไม่มีดอกเบี้ยแล้ว ทุกคนก็กดดัน สมัยก่อนไม่มีดอกเบี้ย บอกเฮ้ย มีคนรู้เรื่อง มีคนมีความสามารถไปหุ้นกับเขาทำนู่นทำนี่ดีกว่า วันนี้กล้าหุ้นกับใครทำอะไรไหมฮะ คือ มีเงินเก็บเราบอกดอกเบี้ยไม่มีจะไปหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็กลัวว่าจะมีคนกินหรือเปล่ามันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดในการที่จะเอาเงินไปเป็นทางเลือก จะไปซื้อสร้างคอนโดให้เช่าหรืออะไรมันก็ดูมีอุปสรรคว่ามันจะได้หรือเปล่า เงินนี่ผมว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เงินมันไหลเข้ามาที่หุ้นแล้วต้องจับตาดูว่ามันยังจะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า สิงหาปีหน้านะครับ ประกันเงินฝากก็ไม่มีแล้วนะครับ จากเดิมที่เราบอกประกันไปประกันมาจริง ๆเขาจะไม่ประกันปีนี้แล้วนะ จริง ๆ ต้องหมดสิงหาที่ผ่านมาละแต่ต้องหมดสิงหาปีนี้ แต่เขากลัว bank run เขากลัว bank run นึกออกไหมครับ คือถ้าเกิดสมมุติคุณไม่ประกันเนี่ย แล้วอยู่ๆแบงก์ชาติประกาศอะไรออกมาบอกว่า ขอให้งดจ่ายปันผลแล้วก็งดนู่นงดนี่พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเป็นไงครับ ทุกคนแม่งยืนหน้าธนาคารกูไม่รู้ว่ามึงงดอะไรไม่งดขอเอาเงินฉันออกมาก่อน อันนี้มันก็จะเป็นปัญหาที่แบบเราต้อง ตอนนั้นผมก็รู้แล้วว่าหุ้นไทยอ่ะมันไม่แพงหรอก ถ้าเทียบกับศักยภาพระยะยาว เพราะเราประเมินแล้วว่ามันไม่ใช่ U shape มันไม่ใช่ V shape มันเป็นขอไข่ shape แล้วดีไม่ดีถ้าทำดีๆ อาจจะขอไข่ต่อไปเป็นชอช้างได้ คือแบบลุ่งโลดอะไรก็ว่าไปเราก็คิดในแง่บวกว่ามึงเป็นขอไข่ shape ไว้ก่อน ซึ่งขอไข่ shape ก็คือมีระยะเวลาฟักตัวสัก 2 ปี ผมก็เริ่มคิดแล้วว่ามีธุรกิจอะไรไหมที่ไม่ได้รับผลกระทบแล้วลงมาเยอะ ผมเขียนโจทย์ออกมาก่อน ผมจะเขียนเขาเรียกไงนะ แผนในการลงทุนของผมก่อน ว่าผมจะเอายังไง เช่นหนึ่งผมเลือกหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบแต่ลงมาเยอะ ข้อที่1นะครับ ข้อ 2 หุ้นลงมาเยอะ แต่ได้รับผลกระทบระยะสั้น 3หนี้ต่อทุนต้องไม่เกิน 2 เท่า เพราะผมรู้สึกว่าวิกฤตนี้ใหญ่หลวงนัก มันไม่เคยมีใครทำแบบนี้หรอกครับ เวลาเราทำธุรกิจในอดีต สมมุติว่าผมมี DE 1 เท่า ค้าขายมากำไรปุ๊บ เขาบอกว่ากำไรมามึงต้องไปกู้อีก กู้ roll over ไปเรื่อยๆ ROE มันจะได้สวยๆ ถูกไหมครับ นี่คือวิชาที่เราสอนมาว่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตจะดี ชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์ เวลาเราไปกู้แบงก์เราจะเกือบจะก๊อปปี้มาทางเดียวกันเลยนะครับ ยอดขายผมจะโตปีละ 10%ครับกำไรโตปีละ 10%คือเหมือนก๊อปปี้กันมาแล้วก็ไป present น่ะหรือเวลามา present นักลงทุนก็จะเหมือนเป็นชาร์ตแบบเกือบจะเหมือนแบบเดียวกันถูกไหมพี่ทุกคนก็จะทำว่าเติบโตเติบโตเติบโต แต่ความเป็นจริงอ่ะพอเจอโควิดแล้วผมรู้แล้วว่า ระยะสั้นน่ะกระทบเยอะ ต้องหาให้เจอว่ากลุ่มไหนว่าจะไม่กระทบ หรือกลุ่มไหนที่ลงกระทบแล้วลงมาเยอะ แต่มันจะกลับมาได้อย่างแน่นอน คืออาจจะได้ประโยชน์ในระยะยาว หรือไม่ได้ประโยชน์ในระยะยาวก็ได้ สามนะครับ อันนี้เฉพาะผมเลยนะ ผมฟัง Opp Day มาเกือบทุกบริษัท ผม bias เลยนะ ผมเลือกผู้บริหารที่ผมชอบ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาคือนักรบ นักรบนี้ต้องเก่ง เราเป็นนักเล่นหุ้นนี่เราคือนักเกาะ <laughs> กูต้องเลือกเกาะคนเก่งถูกไหมภาวะข้างหน้ากูไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่กูต้องเอาคนที่อย่างน้อยผมรู้สึกว่าเก่งอะแต่ถ้าบางคนผมฟังเสร็จเฮ้ยแม่งเราคิดดีกว่านี้อีกเราก็ไม่เอาแค่นี้เอง ผมก็เลือกให้คนนี้เข้าท่าคนนี้ฉลาด คือเวลาคุณฟังไปปุ๊บว่าคุณจะมีเซนส์ได้ ว่าคนนี้เขาฉลาดเขาเก่งในการปรับตัว เขาปรับแผนธุรกิจของเขาในแต่ละปีได้ดี เขาพูดแล้วเขารักษาคำพูด เขาเป็นคนที่เชื่อถือได้ และเขาเป็นคนซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ในที่นี้ ผมแปลความจากบัฟเฟตต์บัฟเฟตต์บอกซื่อสัตย์ผมคิดว่า สำหรับเมืองไทยนะครับ เอาที่เขาได้ผลประโยชน์ทางเดียวกับเราแล้วกัน เพราะคนเราไม่รู้ซื่อสัตย์หรือดีเป็นยังไง ถ้าเขาได้เราได้ เออ มันคงไปด้วยกัน ถ้าเขามีหุ้นเยอะเราถือหุ้นด้วย แล้วเขาตั้งใจจะทำให้มันดี มันก็ คงดีในท้ายที่สุดอะไรเงี้ย ผมก็เลยกางกางกางออกมาปุ๊บ ผมก็วางแผนซื้อ10ไม้ เพราะอะไรครับ เพราะเราบอกแล้วเราไม่ใช้เทคนิคในขาขึ้นเอ้ยเราไม่รอจังหวะสัญญาณซื้อในขาขึ้น เพราะเวลามันกว่าจะเป็นสัญญาณซื้อมันแพงแล้วถูกไหมครับ แต่เราอยากได้ราคาที่ดีหน่อย สิ่งที่ผมทำก็คือ กระจายเป็น10ไม้ และ1ไม้เนี่ยผมจะซื้อแค่ประมาณ1วัน1วันเนี่ยผมจะซื้อไม่เกิน1-2ไม้ คือเช้า1ครั้งกับบ่าย1ครั้ง สมมุติมันจะลงต่ออีกในตอนบ่ายนั้น ผมไม่ได้แล้วผมว่าต้องพรุ่งนี้ โควต้ามึงมีแค่นี้มึงมีแค่เช้า1ไม้บ่าย1ไม้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าขาลงมันจะไม่จบเร็ว แล้วก็สวดมนต์ ทำบุญทำกุศลช่วงนั้นจะไม่ด่าใครจะไม่พูดอะไรไม่ดีนะครับ กินมังสวิรัติอะไรแบบว่าพยายามทำทุกอย่างที่ต้องเรียกดึงดวงทั้งหมดที่เรามีเคยทำในอดีตว่า ขอให้ช่วยกูด้วยอะไรเงี้ยอย่าลงไปมากกว่านี้ผมก็ต้องพยายามทำตัวเป็นคนดีอะไรเงี้ยไม่พูดจาโกหกอะไรใครนะครับ แล้วก็เลือกหุ้นให้ดี ผมว่าทำแค่นี้ผมทำแค่นี้จริงๆแล้วผมก็ค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อ แต่ข้อเสียก็คือผมดันซื้อหุ้นไปแค่ประมาณ 70% หุ้นเมืองนอกเนี่ยหลายๆจริง ๆ มันมีเงินอยู่เมืองนอกอยู่สักประมาณ 30%ผมถือหุ้นตัวเดียวเลยเมืองนอก
ค่ะ
ผมก็เลยรออยู่ว่าจะซื้อจังหวะไหนจะอะไรเงี้ยรอไปรอมาก็เลยไม่ได้ซื้อแล้วจะเอากลับมาเมืองไทยมันก็เป็นจังหวะที่แบบ
ไม่ใช่
เอาไงทีวะค่าเงินก็อ่อนอะไรแบบมันมีปัญหาเยอะถ้าสมมติค่าเงินมันอยู่29นะ
อืมอืม
อันนี้พูดสัตย์จริงนะผมเอากลับเลยเพราะฉะนั้นค่าเงินมันอ่อนทุกวันเสร็จเอาไงหรือมันจะแข็งวันไหนวะ <laughs> เราก็รอไปรอมาสุดท้ายก็มันก็เลยคาราคาซังกันไปว่าก็มีพอร์ตหุ้นอยู่เมืองไทยสัก70มีเงินสดอยู่สัก 30% คราวนี้มองเมื่อกี้ผมพูดเรื่องมองไปหรือยังนะ
มอง
มองว่ามองตลาดโลกเป็นยังไงผมมองมันเป็นขอไข่ก่อนนะแล้วก็ เมืองไทยอยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วงกว่าประเทศอื่น เพราะนั้นผมพยายามจะไม่เลือกธุรกิจที่ based on ประเทศไทยมากนัก
อืม
ประเทศไทยมากนัก เพราะอะไร เพราะว่าผมก็เปิดฟังข่าว ตอนนั้นนักวิเคราะห์ก็บอกว่าประเทศจีนน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าเขาโดนทั้ง trade war แล้วเขายังโดนโควิดกระหน่ำซ้ำทั้งประเทศของเขา โอ้เนี่ยแล้วเขาส่งออกทั่วประเทศ ผมก็งงๆผมก็ฟังไปเรื่อย เฮ้ย ประเทศจีนมันก็น่าจะพึ่งพาส่งออกเยอะเนาะ เพราะของที่เราใช้ทั้งหมดมันก็มาจากประเทศจีนนี่หว่า นักท่องเที่ยวเข้าจีนเยอะไหมวะผมก็ลอง search Google ดู ประเทศจีนนี่พึ่งพาภาคการส่งออก รวมกับนักท่องเที่ยวเที่ยวในประเทศภาคบริการเนี่ย 19.8%เกาหลีเนี่ย20 ญี่ปุ่นนี่20 เมืองไทยเนี่ยส่งออก 66 ท่องเที่ยวอีก 10 กว่า กูว่ามึงไม่ต้องไปห่วงเขา <laughs> มึงเก็บความเป็นห่วงของมึงไว้ห่วงตัวมึงเอง ถูกไหมคือมึงอย่าเพิ่งไปเป็นห่วงเขาเขาอ่ะ 19.8%มึงอ่ะเต็มเต็ม 70-80%ใช่ไหมผมคิดว่า เฮ้ย อะไรที่มัน based on ประเทศไทยมันดูจะเสียวๆเว้ย ผมก็เลยสัญญาว่าจะไม่เอาอะไรที่อิงกับภาคเศรษฐกิจประเทศไทยยกเว้นผมมั่นใจจริง ๆ นี่มีกฎอีกข้อหนึ่งด้วยนะตลกมากเลย ผมเขียนว่าผมจะไม่ซื้อหุ้นอสังหา
อืม
รอบนี้ เพราะผมกลัว ผมไปฟังใครมาไม่รู้แล้วผมกลัว แต่สุดท้ายที่สุดแล้วผมก็ซื้อไปสองตัว มันลงมาจนมันแบบมันบีบหัวใจไง อย่างเช่นหุ้นตัวหนึ่งเราฟังมานานแล้วเรารู้แล้วผู้บริหารคนนี้เก่ง ผู้บริหารคนนี้ใช่พูดจาเชื่อถือได้มีความสามารถ แต่สัญญาไว้แล้วไม่ลงอสังหา5 บาทไม่ซื้อหรอก มันมา4 บาท เอาไงดีว่า4 บาท4บาท50 3บาท50จนมันเหลือ3 บาทเนี่ยผมนอนไม่หลับเลยนะ ผมคิดบ้าแล้ว PE 2เท่ากว่า ปันผล 15%ใครขายวะเราก็เริ่มตั้งคำถามเริ่มสงสัย สุดท้ายก็ อดใจไม่ได้ก็ซื้อแต่ว่ามันต้องถูกแบบถูกแบกกับดินจริงๆในคุณภาพผู้บริหารขนาดนี้ คุณภาพบริษัทขนาดนี้ ด้วยราคาเท่านั้นอ่ะโอ้โหมันหาไม่ได้แล้ว ก็เลยยอมเบรกกฎออกไปข้อหนึ่ง คล้ายๆแบบนี้ อันนี้คือมองก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมองต่อไปเมื่อกี้มองครึ่งปีแรกไปแล้วใช่ไหมครับหุ้นไทยหุ้นเทศอะไรผมมองเหมือน
ก่อนจะไป part forward ต่อไปอะค่ะอยากจะรู้ว่าพี่มี่ยังไม่มั่นใจกับเศรษฐกิจไทยยังไม่มั่นใจกับหุ้นไทยแล้วจะต้องมีปัจจัยอะไรให้ทำให้พี่มี่ดูแบบ มั่นใจสักทีว่าเออหุ้นไทยเนี่ยน่าลง
คือ ผมบอกก่อนนะครับ หลายคนที่เคยฟังผมจะรู้ว่าผมเรียนหนังสือน้อย ผมออกตัวก่อนผมจบแค่ม.3 เพราะนั้นผมเป็นแค่คนโง่คนหนึ่งในสังคม ทุกสิ่งที่ผมพูดมันโง่ๆแหละ ไม่มีอะไรชาญฉลาดแต่ผมได้วิจัยเรื่อง stimulus package ของทั้งโลกแล้วอะ ผมรู้สึกผมชอบของประเทศไทยน้อยที่สุด เช่น ผมยกตัวอย่างเช่น สิงคโปร์เอาใกล้ๆบ้านเรา ก็ใช้เงินไม่ได้เยอะกว่าเรา แต่วิธีการของเขาเขาบอกว่า เฮ้ย สมมุติทุกคนเป็น SME นะ3 ล้านรายว่าทุกคนมาเอาเงินไปเลย ทุกคนมาเอาเงินไป เงินที่ขายของไม่ได้เดี๋ยวมาเอาไปสนับสนุนเท่านี้เท่านี้บาท มีเงื่อนไขคือภายจากตรงนี้ไป1 ปี คุณห้ามไล่พนักงานออกแม้แต่คนเดียว ถ้าคุณไม่ไล่ออกคุณมาเอาเงินช่วยเหลือไปได้ ทุกคนมันก็มาเอา ทุกคนก็ไม่มีใครตกงาน แล้วเขาคิดว่าการที่ทุกคนไม่ตกงานพอโควิดมันคุมได้ เดี๋ยวระบบมันก็จะ กลับมาหมุนได้เร็ว แต่ของเราเนี่ย SME มึงช่วยตัวมึงเองเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเหมือนว่าเราไปฉีดที่ 5,000 บาท 5,000 บาท แล้วบอกว่าเดี๋ยว 5,000 มันจะไปใช้จ่าย แล้วพอมันไปใช้จ่าย SME จะมีรายได้ แล้ว SME จะไม่เจ๊ง คือหมายถึงวงจรการคิดมันกลับข้างกันอะ อีกคนคือมัน protect ที่ข้างบนเลยว่า ฉันฉีดเงินให้แก ฉันเลี้ยงแกจนแกไม่เจ๊งอะแต่แกห้ามไล่ SME บอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือที่อเมริกา อเมริกาเนี่ยตกงาน 40 ล้าน เขามีบทสำรวจไปสัมภาษณ์บอกคุณกลัวไหม ตกงานสิ ผมไม่กลัวเลย 70 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกไม่กลัวเลย เดี๋ยวเปิดมาก็มีงานทำ ทุกคนได้เงินคนละ1,200 เหรียญ
เพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่มันออกมาทุก week โดยเฉพาะช่วงต้นเดือน non-farm เอยจ้างงานเอกชนเอยที่เป็นตัวเลขนั้น ก็ดูเหมือนเป็นตัวเลขที่ สะท้อนไปแล้วว่ามันเคยเกิดความกังวล แต่จริง ๆ แล้ว พนักงานบุคลากรจริง ๆ เขาไม่ได้กังวลเลยใช่ไหมคะ
คือไอความกังวลไม่กังวลมันไม่ได้เกี่ยวกับสะท้อนตลาดหุ้นนะครับ มันสะท้อนภาพเศรษฐกิจของการใช้จ่ายในระยะถัดไป หมายความว่าถ้าทุกคนไม่กังวลอ่ะกูตกงานอยู่แต่กูไม่ได้กังวล ได้1,200 เหรียญลูกยังได้600 เหรียญแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมีแบงค์ฟู้ดให้ไปเอาข้าวฟรีอีก แล้วเดี๋ยวเขาจะหางานให้ คือพอทุกคนไม่กังวลทุกคนก็กล้าใช้จ่าย เราจะเห็นตัวเลข spending มันกลับมาเร็วมากของอเมริกาเห็นไหมครับ เพราะอะไรเพราะมันไม่กังวลไง แต่ของเราสมมุติได้5,000เราทำอะไรครับ กูซื้อมาม่าก่อน1,000ถูกไหมครับเรา1,000ไปซื้อมาม่าก่อน เพราะเรารู้สึกเราไม่แน่ใจกับภาวะที่เหลือเก็บไว้จ่ายค่าเช่าจ่ายค่าหนี้ที่พอเจรจาได้ เหมือนที่พี่ยงพูดเมื่อกี้หนี้มันมีหลายเลเวลนะครับหนี้อะไรครับที่เราอยากจ่ายมากที่สุด มาคิดถึงหนี้ทีหลังครับพี่ เพราะว่าเรามีครอบครัวเรามีคนรอบข้าง เราจ่ายหนี้บ้านหนี้รถก่อน เพราะบ้านกับรถเราปล่อยยึดไม่ได้ ถ้ารถเราโดนยึดเราตอบลูกเราไม่ได้ พ่อคะรถเราไปไหนคะเราตอบไม่ได้ เราต้องปล่อย อันนี้มันต้องทีหลังอะแต่ถ้าบัตรเครดิตเราไม่จ่ายมีผู้หญิงโทรมา สวัสดีค่ะขอสายคุณที่ว่าหน่อยค่ะพ่อคะทำไมพ่อไม่รับสายเนี่ยเขาโทรมาตื้อพ่อประจำ
อ๋อมันทริคอย่างนี้นี่เอง
<laughs> เพราะ ถูกไหมฮะ คืออะไรที่มันเป็นบัตรเครดิตแล้วเราพอจะบอกลูกเราได้ว่ามันเป็นอะไรยังไง เพราะนั้นเราจะต้องเลือกจ่ายหนี้ที่เราปฏิเสธคนที่เรารักไม่ได้ เราไม่อยากให้ตรงข้ามบ้านเขาสงสัยว่ารถกระบะที่เราใช้อยู่ทุกวันมันหายไปไหนถูกไหมครับ เราอยากให้ตรงข้ามบ้านเขายังเห็นว่าเรายังมีรถกระบะยังมีชีวิตแบบเดิมไอ้บัตรเครดิตไม่มีใครรู้ไง รู้ไหมอ่ะมันอาจจะมีคนเบี้ยวอยู่เลยมันไม่มีใครรู้อ่ะมันก็เก็บไว้ในใจตายไปกับตัวกู เป็นความลับที่กูจะเก็บ ให้ตายไปกับตัวของกู อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นไอ้หนี้พวกนี้มันก็จะมีความเสี่ยงคล้ายๆแบบนี้ แล้วของเราพอกระตุ้นแบบนั้นไปปุ๊บ soft loan เนี่ยก็ออกช้า แล้ว soft loan ในภาคท่องเที่ยวก็ช้าไปหมดนะครับ แม้แต่ผมฟังคุณโจทัศพลอย่างเงี้ย สายการบินที่อื่นเขาได้เงินกันไปนานแล้วนะครับ เขาได้เงินการช่วยเหลือไป ยาวนานมากนะครับ ทุกวันนี้ของเราก็เห็นช่วยเหลือตัวเองไปทุกวันมีไทยแอร์เอเชียนกสกู๊ตก็ปิดชีพตัวเองไป <laughs> คือมันไม่มีใครช่วยอ่ะเขาก็ต้องเอาตัวรอดของเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบผมก็คิดว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยการฟื้นมันคงยาก แล้วก็ตัวเลขป่ายงเมื่อกี้ดีมากนะครับ เมื่อกี้ผมอ่านเร็วๆสไลด์ป่ายงนี่จึงพูดได้3วันนะครับ แกพูดแบบชั่วโมงหนึ่งนี้เสียดายมาก แต่ผมก็ต้องคอยถ่ายรูปคอยจดนะเขาบอกเมื่อกี้สไลด์ป่ายงบอกมี SME อยู่ 3 ล้านราย แต่ 3 ล้านรายมีการจ้างงาน 12 ล้านคน แต่องค์กรขนาดใหญ่มี 4 5 หมื่น 7 หมื่นมั้ง แต่จ้างงาน 6 ล้านคน แปลว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดินมา 18-19 ล้านคนเนี่ย2คนมันมาจาก SME 1 คนมาจากบริษัทขนาดใหญ่ ผมบอกเลยครับ บริษัทขนาดใหญ่ เต็มที่คุณก็ตัดลดเงินเดือนเล็ก ๆ น้อยๆ ตัด OT เล็ก ๆ น้อยๆ แต่ยังมีงานทำยังมีธุรกิจอยู่ ธุรกิจเขายังมีความแข็งแรงเขากู้เงินได้ แต่ SME เนี่ยอ่าน research ที่ไหนมาก็จำไม่ได้ แต่เขาบอกเก่งๆ ก็อยู่ได้ 3 เดือน เก่งๆนะ เอาเบอร์เก่งๆ นี่ก็อยู่ได้ 3 เดือน เบอร์ไม่เก่งนี่ก็ไม่รู้จะอยู่ได้เท่าไหร่นะครับ การจ้างงาน 12 ล้านตำแหน่งเนี้ยมันมีปัญหาแน่ มันมีปัญหาแน่ แต่มันจะมีปัญหาขนาดไหนเนี่ย มีหลายหลาย house เขาประเมิน 5 ล้านคน 6 ล้านคน 7 ล้านคน sizing ของปัญหามันก็น่ากลัว เพราะตอนต้มยำกุ้งผมเคยย้อนไปดูเนี่ย ตอนว่างงาน peak ที่สุดคือ1,400,000 คน แต่ตอนนี้คือเรากำลังพูดตัวเลข1.4 ล้านนี้เด็กๆไปเลยนะ คือเราเลิกคุยแล้วเรากระโดดข้ามไป 3 ล้านอย่างน้อย 3 ล้าน 5 ล้าน 7 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมก็เลยเลือกธุรกิจที่คิดว่าไม่กระทบแล้วลงมาเยอะ มันมีนะครับ ตอนนั้นพอดีมันมีหุ้นแบบ พูดเป็นกลุ่มได้นะครับ แต่เป็นอดีตนะครับ อย่าไปลอกตามตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เช่น ผมก็พยายามสังเกตทุกวันด้วยแหละว่า มันเกิดอะไรขึ้นวะโควิดเกิดมาแล้วมันมีอะไรดีขึ้น ที่ทำให้เราสามารถจะหาโอกาสในการลงทุนได้ ผมก็พบว่าเฮ้ยโควิด ผมก็ตัวเองก็ดูจากตัวเองกูสั่ง LINE MAN เยอะมาก ดู Netflix เยอะ เราก็พยายามดูพฤติกรรมเราทำอะไรบ้างวะ เอ๊ะ LINE MAN LINE MAN เราได้อะไรจาก LINE MAN LINE MAN เป็นบริษัทต่างประเทศ Get นี่ก็ของ Grab ไอของ Gojek Grab นี่ก็ของคนนู้นคนนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ก็เริ่มไปเสาะหาว่ามันมีอะไรบ้างว่ามีpackaging การสั่งออนไลน์ก็มีพวกกล่อง ผมก็เอามาซอยดู แล้วผมก็มาเลือกดูว่าตัวไหนว่ามันไม่กระทบ แล้วมันลงมาเยอะ มันมีนะครับ ลงมาเหลือ PE 2-3 เท่า 5-6 เท่า แล้วต้นทุนของบริษัทพวกนี้บางตัวมันเป็นน้ำมัน ไอ้โควิดเนี่ยมันก็ไปดันทำให้น้ำมันอะลงมาแรง มันก็เลยเหมือนกลายเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์จากโควิด คือฝั่งรายได้ก็ไม่ได้ลด มีคนไปตุนของเคยเห็นไหมครับ คุณเมย์ไปตุนของ แล้วส่วนใหญ่ตุนอะไรก็ตุนของที่เป็น packaging พวกนี้แหละ พวกซอง พวกอะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกนี้มันน่าจะโอเค ก็เลยอย่างเงี้ยเราก็เลือกเข้ามาในพอร์ต ในราคาที่มันต่ำมาก แต่ตอนนี้มันขึ้นมาแบบค่อนข้างขึ้นมาเป็นเท่าตัวแล้ว ก็ไม่ได้เชียร์แล้วนะครับ หรืออย่างเมืองจีนเนี่ยผมก็พยายามคุยกับเฮียเหลียนเฮียเหลียนเขาจะคุยกับผมบ่อย เฮียเหลียนครับตอนนี้พฤติกรรมเมืองจีนเป็นยังไงบ้างครับเฮียเหลียนก็จะแนะนำหุ้นนะครับ อาจารย์มี่ครับผมเจอหุ้นตัวหนึ่งครับตัวนี้ดีมากครับยังไงครับเฮียเหลียนมันเป็นหุ้นบริษัทยาครับทำยาไวอาก้าครับ ใครแดกไวอาก้าจีนวะผมนั่งคิดว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายของไวอาก้าจีนวะ เอาโอเคคนกินไวอาก้าผมคิดต้องเป็นคนมีฐานะถูกไหมก็ต้องเป็นแบบคนมีตังค์อ่ะเพราะมันเป็นไฟเซอร์ราคามันมีเฮ้ยก็ต้องคนมีฐานะหรือมันจับกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือมันจับกลุ่มแบบ low cost เพราะว่าไวโอยาจีนเนี่ยผมฟังเฮียเหลียนพูดตั้งแต่มันไม่ขึ้นนะครับขึ้นมาเป็นเท่าตัวนะครับไม่กล้าซื้อเพราะ perception เราหรือ perspective เราต่อไอยาจีนอ่ะใครวะจะกินยาจีนมันจะเชื่อถือได้หรอวะไข่มึงยังปลอมอะไรเราก็คิดไปว่ายามันจะจริงหรอวะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่แกก็จะชอบโทรมาแล้วเฮียเหลียนลองหรือยังครับไวอาก้าดีอ๋อผมไม่เคยลองผมไม่เคยลองแต่เม็ดมันจะขมๆนะ <laughs> มันจะไม่เหมือนของอเมริกานะมันจะขมๆหน่อยแต่ผมไม่เคยลอง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แกไม่มาเราต้องเผาแกเยอะหน่อย ก็คล้ายๆอย่างเงี้ยก็พยายามมองหาตัวที่ลงมาเยอะจริงๆ แล้วมันน่าจะกลับมาได้โดยธีมทั้งสองธีมจะไม่เหมือนกันก็คือธีมที่ไม่กระทบและลงมาแรงเนี่ยพอตลาดเห็นแล้วว่ามันไม่กระทบแล้วไล่มันขึ้นมาที่ระดับราคาหนึ่งเราก็อาจจะตัดสินใจ take profit แต่ไอ้ธีมที่มันลงมาเยอะแต่ได้รับผลกระทบแต่เราเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาเป็นปกติ ไอเดียง่ายมากครับขายวันที่ราคามันเป็นปกติ ผมก็มีเกณฑ์ของผมว่าก็อีกปีหน้ามันก็ปกติแหละปีหน้าเขาบอก GDP เราโต5มันก็ คงมีความคือผมชอบประเทศไทยเรื่องนึงคือผมเมื่อก่อนมีคนพูดให้ผมฟังเรื่องว่าประเทศไทยมีพระคุ้มครองเนี่ยตอนแรกผมไม่เชื่อนะผมพูดจริงผมอาจจะโตเมืองนอกนะครับผมฟังแล้วดูดีนะผมก็โตอยู่เมืองจีนนะครับตั้งแต่เด็กผมก็โตอยู่โตเมืองนอกเราก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้จริงเหรอวะอะไรวะแต่พอรอบนี้โควิดผมเชื่อเลย นะ ตั้งแต่รอบที่มี ปู่ย่ามาจากฮอกไกโดอะ แล้วมันติดโควิดมาตอนนั้นผมคิดในใจสวยแล้วมึงสวยแล้วอีเด็กนี่ไปว่ายน้ำด้วย <laughs> คือสวยแน่มึงต้องระบาดแบบมึงดูญี่ปุ่นดูเกาหลีไปเลยมึงระบาดเละแน่สรุปไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหมฮะมันต้องมีของดีนะคนที่จะเป็นอย่างนี้ต้องมีพระอะไรที่มันดีมากต้องไม่ธรรมดาผมพอมารอบที่สองเจอเรื่องอะไรครับเจอเรื่องสนามมวยค่ายมวย spreader มาพร้อมกับผับแถวทองหล่ออะไรผมคิดมึงเรียบร้อยเรียบร้อยแน่รอบนี้มึงระบาดเชื่อคุณหมอที่ศิริราชคุณหมอศิริราชเขาบอกมันจะไปเป็นแสนเป็นล้าน ไม่มีอะไร ทุกคนไม่มีอะไรทุกคนแบบคาดการณ์แล้วผมรู้สึกเฮ้ยเพราะอะไรวะเพราะอากาศร้อนเพราะคนไทยขี้กลัวหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้หรือเพราะมีอะไรคุ้มครองเราอยู่จริงๆเพราะอย่างสิงคโปร์เขาโคตรดีเลยนะครับเป็นประเทศที่ถ้าใครเคยไปจะรู้ว่าระเบียบวินัยดีเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยระเบียบวินัยมันดีมากมันยังระบาดแบบอยู่มั่งไม่อยู่มั่งอ่ะแต่ของเรานี่คือนิ่งๆไม่ต้องอะไรเยอะ สบายๆเหมือนโควิดเป็นเพื่อนเราอ่ะคือแบบเฮ้ยมันยังไงไม่มีอะไรหรอกโควิดแล้วมันก็ดูดิทุกวันนี้เรากลับมาประชุมกันแบบเหมือนไม่มีโควิดอ่ะนึกออกไหมคือแบบมันเหมือนว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุ้มครองเราผมก็เลยเชื่อว่าประเทศไทยท้ายสุดมันก็คงกลับมาที่เลเวลปกติแต่เลเวลปกติของผมอาจจะไม่ได้เท่ากับของคนอื่น อย่างของผมผมคิดว่าเมืองไทยโตสัก 3% อ่ะ 2-3% อ่ะทำได้แต่ถ้าเกิดเรามี คนเก่งๆมาทำอะไรสักอย่างหรือว่า มาปรับปรุงยุทธศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันมีบางอย่างที่มันอาจจะ break through ขึ้นไปได้ บางทีเราแค่สื่อสารไม่เป็นอ่ะเหมือนอย่างที่ป่ายงเล่านะครับที่บอกว่า อะไรนะครับเราจะไม่ทิ้งกัน ใช่ไหมฮะ โปรเจกต์นี้ดีมากครับทำแล้วผมคือดีมากแต่ว่ามันเหมือนกระบวนการบางอย่างหรือแม้แต่ชื่อมันสร้างอะไรที่มันผิดเช่นบอกเราไม่ทิ้งกัน ทุกคนก็หวังเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่รอความรักจากผู้ชายว่ามึงจะไม่ทิ้งกู แล้วกูรอไปอาทิตย์กว่ากูยังไม่ได้2 <laughs> อาทิตย์ก็ยังไม่ได้มันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์อ่ะมันดูเสียไปสมมุติตอนนี้ถ้ามีใครรู้จักคนในรัฐบาลผมแนะนำให้กระตุ้นต่อ เงินเมื่อกี้ยังเหลือ500,000 กว่าล้านเราเพิ่งจ่ายไป200,000 กว่า แต่อย่าไปกระตุ้นแบบเราจะไม่ทิ้งกัน ตั้งชื่อใหม่เลย วัดดวงทะลวงโควิด <laughs> วัดดวงทะลวงโควิดคุณทุกๆเย็นคุณหยิบหมายเลขบัตรประชาชนของคุณมา